ครับ ฝนพายุเตี้ยนหมูหรือหยังนี่แหละครับ นี่ น้ำเต็มคลองแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ เดี๋ยวผมสิพาชมคลองเดียวนะครับ นี่สิชมแถวเดียว ต้นนี้ก็ใกล้สิออกจั่นแล้วมั้งนี่ แถวนี้บ่ทันพาพี่น้องชม ออกไปยังครับ ยังบ่ออกต้นนี้ เดี๋ยวบ่คาดว่าเดี๋ยวก็ออกครับ สอดละ ต้นนี้เด้ ต้นนี้ก็ แต่ผมรู้สึกว่ามันสิออกแล้วนะแถวนี้ต้นหนึ่ง แต่ยังบ่เห็น ฝนก็ตก น้ำก็หลายครับพี่น้อง เต็มตลิ่ง หน้านี้เป็นหน้าที่เพื่อสิได้กินอาหารบนดินที่เราใส่ไปนะครับพี่น้อง ว่าเราสิใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยคอก มันก็สิได้กินหน้านี้นี่ครับ กำลังแทงยอดแทงจั่นแล้วครับ แทงจั่นแล้ว ต้นนี้สูงนะครับ ต้นเตี้ยครับ เหง้าอยู่ดินแล้วนี่ เพราะว่าน้ำมันสิพาปุ๋ยลงไปหารากพืช รากบักพร้าว ถ้าเกิดหน้าแล้งนี่ เราบ่ใส่ บ่รดน้ำ บักพร้าวเราก็สิได้กินตั้งแต่น้ำล่ะครับ ปุ๋ยถ้ามันดินแห้งมันก็บ่มีน้ำละลาย มันก็กินบ่ได้ เราก็จำเป็นต้องหน้าแล้งก็ต้องรดน้ำครับ ต้นนี้ยังบ่ทันได้ออกจั่น เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องชมสวนครับ ปลาก็หลายครับ ปลานี่ผมบ่ได้เลี้ยงนะครับ ปล่อยซื่อๆ ปล่อยให้หากินตามธรรมชาติ นี่ครับ คือสิเป็น อันนี้สิเป็นเชื้อราบิวเวอเรีย ผมฉีดไว้ตั้งแต่พุ้นครับ ตั้งแต่ต้นฝน เนี่ยครับ มันออกเห็ดเนี่ยครับ บิวเวอเรียนี่เป็นครับ ราขาว กำจัดพวกด้วงที่มันมาไข่ใส่พืชนะครับ ใส่เหง้า คาดว่าปีใหม่คงสิออกหมดล่ะพี่น้อง มันเจอแล้งมา 2 ปี ก็ได้ต้นขนาดนี้ก็ถือว่าผมพอใจครับ 2 ปี 2 เดือน เพราะว่าปลูก 30 มิถุนา 62 ครับ อันนี้มันก็เดือน สิสิ้นเดือนกันยาครับ ประมาณ 2 ปี 2 เดือน ยังบ่ครบ 2 เดือนดี ถ้าต้นมันคอสูงๆ จั่งซี้ มันบ่ทันได้ออกดอกครับนี่ ถ้ามันสิออกจั่นคือให้มันใบมันสิถี่ ก้านมันสิถี่ครับช่วงนี้ ฝนมาแล้วครับ สงสัยสิเบิดมื้อละ ดีเปรสชันเข้าแล้วครับ พายุเข้า นี่คือปัญหาหนึ่งครับ อันนี้ด้วงหนอนครับ หนอนหัวดำครับ นี่ ผมชะล่าใจ ผมบ่ได้มาเบิ่งนี่ครับ เนี่ย คาดว่าฝนหมดนี่ก็สิได้กำจัดกันละนี่ ระบาดแล้วครับ ก่อนที่มันสิระบาดหลายไปกว่านี้ นี่ครับ หนอนหัวดำ อย่าให้ระบาดได้ครับ ก็ถือว่าถี่อยู่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมสิหาฝุ่นใส่หลายๆ ดอก คงสิบ่มีปัญหาเรื่องแสงแดด ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็นออกจั่นครับ เดี๋ยวผมจะพาสำรวจแถวนี้ ผมยังบ่เคยสำรวจเลยครับ นี่ถ้ามันชะลูดขึ้นจั่งซี้ มัน